สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ครับก็มาพบมาพอกันในช่องเซียนน้อยคนอีสานที่เก่าคือเดิมเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ ชะ ยามถึงเที่ยงบ่ายๆแล้วครับสี่โมงกว่าห้าโมงเช้าแล้วครับ พอกันอยู่ป่าเป็ดคือเก่าครับ วันที่ยี่สิบสาม กันยายนนะครับเนาะ เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วเนาะครับพี่น้อง มาแต่ไปเห็ดปูนสังฆทาน เข้าป่าหาเห็ดต่อนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลยครับว่าสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ นี่ครับ เห็ดขาวดิน ดอกงามๆครับ นี่ครับเห็ดผึ่งกับเห็ดผึ่งกระจร เห็ดผึ่งเห็ดนาแล้วค่อยพ่ออีกแล้วนี่ เห็ดทานกับ เห็ดเผึ่งครับ เห็ด โอ้โอ้เก็บมาเก็บยากกันเนาะ เอามันไหมเนี่ยดอกเล็กๆเนี่ย
เอาเลย
เอาเลยเหรอ เอามันแล้วนะ
เป็นมันอะไรนะ
เห็ดเผึ่งเขา ว้าว จุ่ม กิกกิกกิกเอาตกตายซ้ำเห็ดเขา ผึ้งกระจอก เห็ดผึ้งขมครับ เห็ดผึ้งขมครับ นี่ เก็บ จะเป็นดอกใหญ่คักเนาะดอกเห็ดละโงกนี่แม่
อืมเดี๋ยวนี้แหละ
เห็ดขาวดิน โอ้ยดอกบักใหญ่เลย เอาสิได้มันบ่เอาเอาอุ๊บอื้อหือได้อยู่ ย่างจนอ้อมป่าได้สามกิโลครึ่งแล้วบ่ทันได้เห็นเห็ดอยู่ สุดยอดมาก ย่างเหล่นย่างหัวไปแล้วมื้อนี้ เข้าป่า ผลงานที่ได้บ่ติ ไป ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
ยังรู้
เจอยังดู ย่างเที่ยวเล่นส้มบรรยากาศในป่าไปสั้นแหล้วเนาะ
ยังรู้
คลายเครียดที่ป่า พากันมาคลายเครียด
จุดไข่ดอกนี้บ่พอเลย
<laughs> แหล่ก็แหล่ดอกเดียวบัดนี้ กลางเดิน
เคยเห็นไหม
ตัวอะไรใครเคยเห็นบ้าง ไปแล้ว
เด้อ
ลงขุมไปแล้ว
โอ้คนอยู่ในหูหันบ่เห็นซ้ำ
เขาหูหายซ้ำ
ว่านี่ก็บ่เห็นเขานะ
คือเห็ดอะไร
เฮ็ดผงง่วงอยู่
หมุนเมื่อเราเห็ดเห็ดขาวดิน
อืมดังงัว ไปตูจ้า
ดังงัว เก็บอย่างเดียวครับ
เขาทานที่
เก็บเห็ดขาวดินอีกแล้วไปย่างต่อ
เอาได้บ่เนาะ
ได้อยู่ดอกเห็ดขาวดิน อ่าเก็บ ด่วน ข้างหน้าจ้า ด้านหน้าอีกดอกนึงนั่นดอกใหญ่ๆน่ะ เก็บเก็บเก็บเร็วๆ หมุนป้าป้าดงเก็บเห็ด <laughs> เก็บเห็ดเผิ่ง นกเขาเห็ดเผิ่งขจร เห็ดเผิ่งเขาครับเห็ดเผิ่งหัวหยอง กึบอืมเดี๋ยวเอามีดก่อน มีดปาดเอาเลยจ้า ปุ๊กนิ่ง สองดอกน้อยๆ ไปหอดทางเมื่อแล้วหอดทางเมื่อแล้ว
ยืน
เมื่อยแล้ว ย่างจุตาเหลือกกับบ่เห็นเห็ด
หาเห็ดให้ใช่
หาเห็ดเมื่อย
ยาง
ได้หาดอกหกดอก ย่างจนอ้อมป่าเป็นร้อยโลแล้วก็บ่ได้เห็ด ไปหอดทางออกทางเมื่อแล้ว
หาใส่
โอ้ยจะเป็นเมื่อย ห่วย เมื่อยเมื่อยเมื่อย ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ย่างสองชั่วโมงกับบ่เห็นเห็ดสามชั่วโมงย่างเป็นกิโลล่ะ ไม่มีเห็ดเลย แปนเออเติด กับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับพี่น้องคลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ก็มาเก็บแล้วมันหมดกัดไป
<laughs> กลับบ้านแล้วรถมาแต่ไสอีกเนาะบัดนี้ ยังมีรถอยู่เด้อ ไป ขึ้นเนินขึ้นเนิน อิ๊ว
รถไฟพันโค
ไปครับ พาไปเบิ่งน้ำห้วย สิพาไปเบิ่งน้ำห้วย ไปดูน้ำห้วย อูรถใหญ่ ดินครับดิน
รถใหญ่เนี่ย
วัดป่าดงดัง
แต่ใหญ่จำได้จำหนึ่ง
เข้าป่าหาเห็ดวัด เป็ด รถเยอะเลย พาไปเบิ่งน้ำห้วย สายศรีสะเกษรัตนะ
เพราะว่า
ห้วยทับทัน น้ำขึ้นแล้ว โอ้โห